ในครั้งสมัยพุทธกาลหรือในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่นั้น ณ เมืองสาวัตถี ยังมีเศรษฐีชราคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าอนันทเศรษฐี เขามีทรัพย์สินมากถึง40 โกฏ ซึ่งหากเทียบกับสมัยนี้ ก็เท่ากับมีทรัพย์มากถึง400 ล้านบาท เพราะ1 โกฏเท่ากับ10 ล้านบาท แม้จะมีทรัพย์มากถึงเพียงนั้น แต่เศรษฐีชราก็ยังคงตระหนี่ถี่เหนียว ไม่ยอมใช้ทรัพย์สินเงินทอง ในทางที่จะทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น เขาไม่เคยแม้แต่จะบริจาคทานให้กับคนยากไร้ หรือแม้กระทั่งกับนักบวชต่างๆ อีกทั้งยังสั่งสอนลูกหลานเสียอีกด้วย พวกเจ้าทั้งหลายจงจำไว้ อย่าได้คิดให้เงินทองหรือบริจาคทานให้กับพวกนักบวชเป็นอันขาด เพราะนักบวชพวกนี้ เป็นผู้ที่เกียจคร้านไม่ทำงาน วันๆเอาแต่เที่ยวเร่ร่อน ขออาหารจากผู้อื่นไปทั่ว จงจำไว้ ว่าแม้จะบริจาคเงินเพียงนิดหน่อย แต่มันจะเป็นช่องทางให้เจ้าต้องเสียเงินมากขึ้นไปอีกเรื่อยๆ นานวันเข้า ทรัพย์สินที่ข้าเพียรพยายามหามาให้พวกเจ้า ก็จะหมดลงในไม่ช้า อานันทเศรษฐีพร่ำสอนลูกหลานอยู่เช่นนี้เป็นประจำทุกวัน เขาขี้เหนียวจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว ทั้งยังสอนลูกหลานในทุกๆวัน ราวกับกลัวว่าลูกหลานจะไม่เชื่อฟังเขา และทำให้ทรัพย์สินที่มีหมดลงไป พวกเจ้าจงดูปลวกสิ จอมปลวกที่อยู่สูงใหญ่อย่างนั้น หากไม่เป็นเพราะความขยันขันแข็งของพวกตัวน้อยๆ ที่ช่วยกันขนดินมาทีละนิดละหน่อย เพื่อมาสร้างรัง รังพวกมันจะใหญ่โตเป็นจอมปลวกอย่างที่พวกเจ้าเห็นกันไหม น้ำผึ้งที่แสนหอมหวานอร่อยก็เช่นกัน หากไม่เป็นเพราะความเพียรพยายามของพวกผึ้งตัวเล็กๆที่บินกันไปทั่ว เพื่อเสาะหาน้ำหวานจากดอกไม้ดอกต่างๆมันจะมีน้ำผึ้งหอมหวานมาเก็บไว้หรือไม่ ทรัพย์สินก็เช่นกัน หากพวกเจ้าไม่ช่วยกันเสาะหามาเพิ่มเติม มันก็ต้องหมดลงในสักวันหนึ่ง น้ำมันหยอดตาก็เช่นกัน ถึงพวกเจ้าจะใช้วันละหยด แต่ถ้าใช้กันทุกๆวัน มันก็ต้องหมดไปในที่สุด จงจำเอาไว้ ว่าให้มันเสาะแสวงหาทรัพย์มาเพิ่มเติม แต่อย่าได้จ่ายทรัพย์ออกไปโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะกับการทำบุญบริจาคทาน เพราะคนพวกนั้น ต่างเกียจคร้านไม่ทำงาน คิดแต่จะมาขอบริจาคทานจากคนมีเงินอย่างเรา พวกเจ้าจงอย่าให้เงินทอง และข้าวของกับพวกมันอย่างเด็ดขาด อานันทเศรษฐีสั่งสอนลูกหลานในทุกๆวัน และพวกลูกหลานก็จดจำจนขึ้นใจ ทำให้พวกเขาไม่มีใครเป็นคนใจบุญสุนทาน บริจาคทานและทรัพย์สินให้แก่คนยากไร้ หรือนักบวชเลยสักนิด เมื่อเวลาผ่านไป เศรษฐีชราผู้นี้ก็ได้ตายลง ด้วยผลกรรมที่ไม่เคยคิดจะทำบุญบริจาคทานให้แก่ผู้ยากไร้เลยสักนิด อีกทั้งยังสอนลูกหลานในทางที่ผิด ทำให้เขาได้ไปเกิดในท้องของนางขอทานคนหนึ่งที่แถบชานกรุงสาวัตถี อันว่าขอทานนั้นก็ยากไร้อยู่แล้ว และยิ่งอยู่ในหมู่คนจันทานด้วยแล้ว ก็ยิ่งลำบากยากไร้อีกหลายเท่า และนางขอทานคนนี้ก็เป็นคนในหมู่จันทาน เพราะในสมัยนั้น ประเทศอินเดียหรือชมพูทวีป แบ่งแยกคนออกเป็น4วรรณะ นั่นคือพราหมณ์ กษัตริย์ แพทย์ ที่เป็นพ่อค้าวานิชกับเกษตรกร และสูตรซึ่งเป็นคนธรรมดาหรือคนใช้แรงงานทั่วไป แต่สำหรับจันทานนั้น คือคนนอกวรรณะ ที่เกิดจากลูกของคนที่แต่งงานกันข้ามวรรณะ จึงเป็นกลุ่มคนที่อยู่ต่ำสุดของอินเดีย และไม่ได้รับการยอมรับ แต่กระนั้น แม้จะอยู่ในวรรณะจันทาน ทว่ามาอยู่รวมกับพวกคนในกลุ่มเดียวกัน พวกเขาก็มีความสุขกันไปตามอัตภาพ พวกขอทานนี้รวมตัวกันอยู่เป็นหมู่บ้าน และได้เที่ยวออกไปขอทานทั่วเมืองสาวัตถี เมื่อได้ของที่คนใจดีบริจาคมาให้ ก็นำมาแบ่งปันกัน เรียกว่าแม้จะอยู่กันอย่างยากจน แต่ก็มีความสุขพอประมาณ กระทั่งนางขอทานคนนี้ตั้งท้อง ก็เกิดเหตุอาเพศไปทั่วทั้งหมู่บ้านขอทาน เพราะจากที่เคยได้อาหารมาแบ่งปันกันกินไม่เคยขาด กลับกลายเป็นอดอยากยากแค้น ไปขอทานณที่แห่งใด ก็ไม่มีใครยอมให้เงินทองหรือของกินมาเลยสักอย่าง จากที่เคยอยู่กันอย่างมีความสุขตามประสาคนจน ก็ดูเหมือนจะมึนตึงใส่กัน ไม่พูดจากัน และเอาแต่หน้าบึ้งถมึงทึงใส่กัน หัวหน้าของหมู่บ้านขอทานแห่งนี้ เห็นเหตุที่เกิดขึ้นแล้ว ก็ดูท่าว่าหากปล่อยไว้ จะไม่เป็นการดีอย่างแน่นอน จึงมานั่งคิดว่าที่เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น จะต้องมีตัวกาลกินีมาเกิดในหมู่บ้านเป็นแน่ จึงได้เรียกลูกบ้านมาประชุมกัน อย่างที่พวกเจ้าเห็นกันอยู่ ว่าจู่ๆพวกเราก็ขอทานไม่ได้ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ เราเคยออกไปขอทาน และได้อาหารมาแบ่งปันกันไม่เคยขาด แต่ตอนนี้อาหารแทบไม่มีตกถึงท้องพวกเรา ข้าจะหาให้ได้ ว่าใครคือสาเหตุ ดังนั้นข้าจะแบ่งพวกเจ้าออกเป็นสองกลุ่ม แล้วให้แบ่งกันไปขอทาน เมื่อลูกบ้านได้ฟังอย่างนั้น ก็จับกลุ่มแบ่งแยกกันออกเป็นสองกลุ่มทันที ตามคำสั่งของหัวหน้าหมู่บ้านขอทาน เอาล่ะ กลุ่มแรก พวกเจ้าจงไปขอทานแถบทิศเหนือของเมือง ส่วนกลุ่มที่สอง จงไปขอทานแถบทางทิศใต้ของเมือง ไปไป แยกย้ายกันไปได้แล้ว สิ้นคำสั่งของหัวหน้าหมู่บ้านขอทาน ทั้งสองกลุ่มก็แยกย้ายกันเพื่อออกไปขอทานตามปกติ ตกเย็นมาพวกขอทานที่ไปตระเวนทางทิศเหนือของเมือง ต่างกลับมาถึงหมู่บ้าน ด้วยข้าวของที่เต็มสองไม้สองมือ แต่ละคนมีอาหารขนมนมเนยและผลไม้กลับมากันมากมาย ตรงข้ามกับพวกขอทานที่ไปขอทานทางฝั่งทิศใต้ ซึ่งแต่ละคนต่างกลับมาแบบหน้าแห้งเหี่ยว ไม่มีอาหารขนมหรือสิ่งของใดๆติดมือกลับมาเลย เมื่อหัวหน้าหมู่บ้านเห็นอย่างนั้น ก็พอจะมองออกแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากแบ่งปันอาหารให้กันจนทั่วหน้าแล้ว หัวหน้าก็ออกคำสั่งอีก พรุ่งนี้ พวกกลุ่มขอทานที่ไปขอทานทางทิศใต้ จงแยกออกเป็นสองกลุ่ม แล้วออกไปขอทานกันคนละหมู่บ้าน พวกขอทานกลุ่มทิศใต้ได้ฟังคำสั่งแล้ว วันรุ่งขึ้นก็แบ่งกันออกเป็นสองกลุ่ม พอตกเย็นก็มีกลุ่มหนึ่งได้อาหารและข้าวของกลับมา ในขณะที่อีกกลุ่มกลับมาอย่างผิดหวังหน้าแห้ง การแบ่งกลุ่มของขอทานทางทิศใต้นั้น แบ่งแยกเป็นกลุ่มเล็กลงเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงทีของนางขอทานท้องแก่กับสามี ที่ต้องแยกกันไปขอทานคนละทาง ในเย็นวันนั้น ทุกคนในหมู่บ้าน รวมทั้งหัวหน้าของหมู่บ้านเอง ก็ได้ตั้งตารอ ว่าใครกันแน่ที่เป็นตัวกาลกินี จนกระทั่งสามีของนางขอทานกลับมา พร้อมกับข้าวของเต็มสองมือ ส่วนนางขอทานท้องแก่นั้น ก็กลับบ้านมามือเปล่า และนางก็รู้ชะตากรรมของตัวเองแล้ว ว่านางกับลูกในท้อง คือตัวกาลกินีของหมู่บ้าน ดังนั้น เมื่อหัวหน้าของหมู่บ้านได้ตัดสินให้นางออกจากหมู่บ้านไป เพราะนางเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านต้องเดือดร้อน นางจึงยอมรับอย่างไม่มีข้อแม้และไม่ตีโพยตีพาย นางขอทานออกเร่ร่อนพเนจรไปขอทานประทังชีวิต จนกระทั่งคลอดลูกออกมา ลูกของนางที่ออกมานั้น ก็หน้าตาอัปลักษณ์เป็นอย่างยิ่ง ผิวพรรณขรุขระไม่ผ่องใส แขนบิดขาเบี้ยว แต่กระนั้น นางก็ยังคงรักลูกของนางยิ่งนัก และก้มหน้าก้มตาเลี้ยงลูกอย่างมานะอดทน จนกระทั่งถึงวันที่ลูกของนางโตพอจะดูแลตัวเองได้แล้ว นางจึงคิดจะให้ลูกออกไปหาเลี้ยงตนเอง แล้วนางก็ได้ร่ำไห้ในขณะที่เรียกลูกเข้ามาหา ลูกเอ๋ย แม่คงไม่ได้อยู่ดูแลเจ้าอีกแล้ว เจ้าจงรับเอาทรัพย์สินเพียงอย่างเดียวที่แม่มี ติดตัวเอาไว้เถิด แม่ไม่มีสิ่งใดให้แก่เจ้า นอกจากกะลาขอทานใบนี้ จงรับและออกไปขอทานเลี้ยงดูตัวเองนะลูก นางร้องไห้ในขณะที่พูด ฝ่ายลูกน้อยก็รับกะลามาแล้วยิ้มดีใจ จากนั้นก็ออกวิ่งไปพร้อมกับกะลาในมือ เพราะเขาคิดจะขอทานเลี้ยงดูตนเอง และจะไม่ทำให้แม่ลำบากอีกแล้ว นางขอทานมองตามหลังลูกไป พร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมากลบใบหน้า ฝ่ายขอทานน้อยก็เร่ร่อนขอทานไปทั่ว ได้อาหารบ้างไม่ได้บ้าง แต่เขาก็อดมื้อกินมื้อจนชินเสียแล้ว วันหนึ่ง ขอทานน้อยได้เดินทางมาขอทานจนถึงคฤหาสน์หลังงามที่ใหญ่โตหลังหนึ่ง เมื่อแรกเห็น เขาก็รู้สึกชอบใจในคฤหาสน์หลังนี้เป็นอันมาก อีกทั้งยังรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด ขอทานน้อยยืนมองอยู่อย่างนั้นเป็นนานสองนาน จนกระทั่งจู่ๆ ความทรงจำในครั้งอดีตชาติก็ผุดขึ้นมา เขาจำได้แล้วว่าตนเองเคยอยู่ที่บ้านหลังนี้ ในฐานะประมุขของบ้าน ที่ชื่ออนันทเศรษฐี เมื่อระลึกอดีตชาติได้ ขอทานน้อยก็เดินเข้าบ้านไป ด้วยความรู้สึกที่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของทันที ทว่าด้วยหน้าตารูปร่างอันแสนอัปลักษณ์ และเสื้อผ้าที่ขาดรุ่งริ่งเหม็นหึง ก็ทำให้คนรับใช้ในบ้านเอาไม้ออกมาไล่ตี อีกทั้งยังร้องตะโกนขับไล่เขาอีกด้วย ออกไปเสีย ไอเด็กขอทานสกปรก อย่าเข้ามาในบ้านของท่านมูลสิริเศรษฐีนะ ข้าไม่ไป นี่มันบ้านของข้า ขอทานน้อยร้องเถียง เมื่อคนรับใช้ได้ยินอย่างนั้นก็โกรธ น้อยไอเด็กขอทาน เอ็งกล้าดียังไง มาบอกว่านี่เป็นบ้านของเอ็ง ฮะ ออกไปนะ ไม่อย่างนั้นพวกข้าจะตีให้ตาย จากนั้นคนรับใช้อีก 2-3 คน ก็ช่วยกันเอาไม้ไล่ตีขอทานน้อย หวังจะให้เขาออกไปให้พ้นเสียจากบ้านหลังงาม แต่ขอทานน้อยก็ไม่ยอมไป สุดท้ายจึงโดนตีจนสลบในที่สุด เวลานั้น พระพุทธเจ้าเสด็จผ่านมาที่หน้าคฤหาสน์ของมูลสิริเศรษฐีพอดี เมื่อเห็นขอทานน้อย ท่านก็รู้ได้ ว่านี่คืออานันทเศรษฐีกลับชาติมาเกิด ฝ่ายคนรับใช้พอเห็นพระพุทธองค์ก็พากันก้มลงกราบ แล้วรีบไปบอกกับมูลสิริเศรษฐี ว่าพระพุทธเจ้าทรงเสด็จมาที่บ้าน มูลสิริเศรษฐีได้ยินอย่างนั้นก็ดีใจมาก เขารีบพาลูกหลาน ออกมาเข้าเฝ้ากราบไหว้พระพุทธองค์ทันที แต่กระนั้น เมื่อเห็นขอทานน้อยหน้าตาแสนอัปลักษณ์นอนสลบอยู่ ก็นึกรังเกียจ และสั่งให้บ่าวไพร่ มาหามเอาตัวไปวางทิ้งเสียนอกบ้าน แต่พระพุทธเจ้าได้ทรงห้ามปรามเอาไว้เสียก่อน ทั้งยังบอกว่านี่คือบิดาของมูลสิริเศรษฐีกลับชาติมาเกิด จริงหรือพระพุทธเจ้าข้า มูลสิริเศรษฐียังไม่อยากเชื่อ ว่านี่คือพ่อของเขากลับชาติมาเกิดจริงๆพระพุทธองค์จึงทรงตรัสให้เขามั่นใจ และทรงเล่าถึงที่มาที่ไป ว่าเหตุใดอานันทเศรษฐี ถึงได้เกิดมาเป็นเช่นนี้ ที่อานันทเศรษฐีเกิดมาเป็นขอทานรูปร่างอาภัพอัปภาคเช่นนี้ เพราะชาติก่อนเขาไม่เคยทำบุญทำทาน อีกทั้งยังสั่งสอนลูกหลานให้ตระหนี่ถี่เหนียว ไม่บริจาคทรัพย์แก่ผู้ยากไร้ พอตายไปจึงต้องไปเกิดในหมู่จันทาน และต้องเที่ยวเร่ร่อนขอทานไปทั่ว มูลสิริเศรษฐีได้ฟังก็ยังไม่เชื่อ พระพุทธองค์ก็ทรงตรัส ว่าถ้าอย่างนั้น ให้รอขอทานน้อยฟื้นคืนสติขึ้นมาเล่าเอง ครู่หนึ่ง ขอทานน้อยก็ฟื้นขึ้น เขาลุกขึ้นมาเล่าเรื่องราวในอดีตชาติได้อย่างแม่นยำ ว่าเคยสั่งสอนลูกหลานอย่างไรบ้าง ทั้งยังบอกให้ลูกหลานไปขุดหาสมบัติ ยังจุดที่เขาเคยซ่อนไว้โดยที่ไม่บอกใครถึง5 แห่ง มูลสิริเศรษฐีจึงให้บ่าวไพร่ไปขุดตามที่ขอทานน้อยบอก ก็ปรากฏว่าเจอสมบัติจริงๆเมื่อแน่ชัดว่าทุกอย่างเป็นจริงอย่างที่พระพุทธองค์ทรงตรัส มูลสิริเศรษฐีและลูกหลาน ก็พากันก้มกราบพระพุทธองค์ และตั้งใจว่าต่อไปนี้ จะไม่ตระหนี่ถี่เหนียว จะทำบุญบริจาคทานแก่ผู้ยากไร้ และรักษาศีลรักษาธรรม เพื่อที่ว่าเมื่อตายไป จะได้ไม่ไปเกิดเป็นผู้ยากจนข้นแค้น และอาภัพอัปลักษณ์ ดังเช่นอานันทเศรษฐีผู้นี้